พี่น้อง เมื่อวานนี่ฝนตกทางเปื้อนเปื้อน สบายดีกันตอนเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ ทักทายสบายดีกันหมดสุขุสุคน หญ้ากะเจ้างัว งัวกินหมดนะ ท้องฟ้าลาย เห็ดออกบ่วะ เห็ดปลวกพี่น้อง ซัง ซังพี่น้อง ซังหมาขึ้นนอนเฮือนกลางคืนนะ บ่ได้เหล็กมาอ้อม บ่ได้เหล็กมาอ้อมเฮือนไว้อยู่ เฮ็ดอ้อมทางหน้านะ กับพอกับบันไดนะ หมาขึ้นไปนอนซัง ย่านหมากเห็บหมากเหิบขึ้นอยู่เฮือน โอ้ย มันบ่มีแนวกันหมามันละขึ้นติ มาเบิ่งเห็ดในนี่อีก บ่มีพี่น้อง ยังบ่ออกซ้ำ ถั่วปีพี่น้อง ถั่วปี อยากลงไปเลาะเบิ่งเขาเด้ หากลงบ่ได้ดอกพี่น้อง ลูกบ่ทันตื่น ตื่นมาแล้วมันไห้ ยะ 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 จักสิเท่าใดเหล็กกะ หลายเติบอยู่ได้พี่น้อง คือสิบ่ทันได้ดอก บ่ได้ดอก นี่นะ จอดเหล็กห้องหนึ่งนี่ แล้วก็ไปหา แล้วก็ลงหัวคันได แล้วก็ปิดทางลุ่มพุ้น เว้านะง่ายแล้วแล้ว เอางัวกินข้าวจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย จอย อีน้อยบ่ได้กินข้าวบ่ อีน้อยนะบ่ได้เถิงข้าวบ่ มันกินแล้วมันสิหายได้ข้าวยามนี้มันมานน่ะ พี่น้อง ถ่ายคลิปสั้นยังบ่จบพี่น้อง ล่าสุดพี่น้องจ๋า อยู่กันสามแม่ลูกเลยจ้ะพี่น้อง อยู่กันสามแม่ลูก ขออาบน้ำก่อน ก่อนเขาสิไปใส่กัน เอ้า ศพคือแดงแท้ ป้าลุง ศพคือแดงแท้ป้าลุง เอ๊ะ
ตาตาจีตาลืม ตาตาจี ตาลุงตาตาดีตาลุง
พอแล้วสบายดีดีดีน้องกระเสียง ป้าดังน้องสมาเป็น นั่นน่ะนะ
ตาตาดีตาลุง ตาตาเรียบ
ว่าให้มันแจ้งๆไปเวียก หันรีดแน่ ไปเฮ็ดอันนี้น้องเก็บดังนะแม่ไม่ใช่ดัง อากาศนำแล้วพี่น้องโอ้ยเบิ่งนะ วุ่นวายกับลูกเลยพี่น้องสามคนนี่ มันใกล้สิออกแล้วพี่น้อง วังหันสิออกแล้วผัดบ่มีเงินซื้อเนี่ยทาน ปื้อเขาอีก อะทุญา
ตาเรียบ ตาตาเรียบ ตา อีตาน้ำอ่อนน้ำอ่อนตะเนื้อเลียตีเลียเนื้อ
น้ำอ้อยเต็มมือเต็มตีน น่ะเฮ็ดหยังแต่น้อง เอาตบมือลาย ตบมือ ลายกิน ไข่ น้ำ อ้อย น้ำ อ้อย ย่อย เต็ม มือเต็ม ตีน ทูบัดนี้ทูทูจ้ะ พออย่าคมน้อง แล้วพอมือมัดพอมาอย่ากุมมัน ให้มันอยู่ตามสบายใจของมัน พออยู่ เอาคือต่ำนะซู เอาลงซะคือต่ำแท้ลงพิษบ่จัก มึงแมวก่อน ตัวลายนี่ตัวลาย ตัว ลายนี่ มันลงพิษบ่จักซูคือต่ำๆหนึ่ง
ตะเนื้อ อีตาน้ำอ่อน น้ำอ่อนเนื้อเนื้อเต็มตี ตื้อตื้อตา โคตรต่ำเฮ้ย มันลง
เด็กๆแล่นเบิ่งเครื่องบินพี่น้อง หึ
เจ้าเจ็บหัวแหละ
หึ ยนน่ะเศร้าหัวใจหัว มาเห่าเครื่องบิน <laughs> หน่อยหน้าพี่น้องมาเก็บ ต่ำแห้งเลย
เงาเงา
กลัวมันจะลงเดินนี่บ่กลัว <laughs>
หอยลงเดินที่ใต้เลย
ตายเห็นได้เขาจะมายิงบ่
เสียงขวดดัง
อย่าเป่าลังอย่าเป่าลัง ยนทหารน่ะ ไปซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วมบกไปทางนี้ บ่แม่นติเนาะ ล่าสุดพี่น้องมาเฮ็บขึ้นเฮือนจนได้โอ้ยยังเด้ บ่ให้เบิ่งดอก ประชาชนแถวหรือวงกบใหญ่นะ ຊິມາຈົ່ມກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຮ້ານສ້ອມໂທລະສັບພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງແມ່ນບໍ່ມີຄວາມຮັບຜິດຊອບ ແບບນີ້ແລ້ວໂທລະສັບເຮົາຕາຍວ່າຫັ້ນກະ ຫາຄົນລະຮ້ານພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຂໍປະຈານເນາະວ່າຮ້ານໃດ. ເບິ່ງບັນຍາກາດເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງໜ້າເຮົາຊິຊີຣຽສໂພດ. ເຮົາເອົາໄປວັນຈັນເນາະ ໄປວັນຈັນວ່າຕອນແລງໄດ້ ເຮົາກໍວ່າຕອນແລງຊິໃຫ້ຜົວໄປແວ່ເອົາ ຜົວໄປແວ່ເອົາຕອນແລງ ບອກວ່າມື້ອື່ນ <coughs> ມື້ອື່ນໄປຖາມ ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ ວ່າຍັງສັ່ງເຄື່ອງ. ບັດນີ້ວັນຄານເນາະ ວັນພຸດ ບັດນີ້ວັນພຸດໄປອີກ ວັນພຸດໄປອີກ ແລ້ວບອກວ່າວັນສຸກ ຫຼືວັນເສົາ ແລ້ວມື້ນີ້ວັນສຸກນີ້ພີ່ນ້ອງ ວັນສຸກນີ້ ໄປຖາມອີກ ກໍໄປຖາມເນາະ ໄປຖາມເບິ່ງ ບອກວ່າວັນຈັນອີກແລ້ວ. ໂອ້ ບໍ່ ຄັນແມ່ນວ່າເຫິງປານນີ້ ເຮົາກໍບໍ່ແປງ. ຄັນວ່າມັນສັ່ງເຄື່ອງສັ່ງຫຍັງແລ້ວ ເຮົາກໍຈັ່ງວ່າ ອັນນີ້ເວົ້າວ່າມື້ແລງໄດ້ ໃຫ້ປະໄວ້ມື້ແລງໄດ້ ກໍປະໄວ້ ມື້ແລງກໍໄປເອົາ ກໍຄິດວ່າບໍ່ເຫິງປານນີ້. ອັນນີ້ແຫຼະ ເຮົາໂລດອຸກ ເຮົາພັດຈຳເປັນຕ້ອງໃຊ້ແລ້ວ ບັດນີ້ຖ່າຍຄລິບພີ່ນ້ອງ ແມ່ນຢູ່ ຖ່າຍຄລິບເຄື່ອງດຽວລົງໄດ້ຢູ່ ມັນຫາກອີ່ຕົນເຄື່ອງນີ້ແຫຼະ ມັນຊິຕາຍແລ້ວ ຖ່າຍຕິດຖ່າຍຕໍ່ໃຊ້ງານຢູ່ຕະຫຼອດ ໂຕນີ້ຕາຍປານນີ້ກໍແລ້ວແລ້ວບັດນີ້ ຈັ່ງແມ່ນຊາດຫຍັງວະ. ຄັນວ່າມັນເຫິງໄດ໋ ເທົ່ານັ້ນມື້ເທົ່ານີ້ມື້ ແຕ່ທຳອິດພຸ້ນມັນກໍໄຄ ອັນນີ້ພັດຮັບປາກວ່າມື້ແລງ ມື້ແລງໄປພັດມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນພັດມື້ຮື ມື້ຮືພັດມື້ໜຶ່ງ ພັດນັດໄປອີກແລ້ວ ວັນຈັນອີກແລ້ວ ໄດ້ຊະ ຊິບໍ່ຢາກສູນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນຊາດ ບໍ່ມີຄວາມຈິງຄັກ ນັດມື້ນັ້ນລະມື້ນີ້ ມື້ນີ້ລະມື້ນັ້ນ ຢາກຮ້າຍໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນວ່ານັດວ່າຕອນແລງ ຕອນແລງມາໄດ້ກໍໄຄ ຄັນວ່າມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນມາໄດ້ກໍໄຄ ອັນນີ້ພັດຍັງນັດຕໍ່ ຕໍ່ ຕໍ່ ຕໍ່ໄປເລື້ອຍໆຢູ່. ໂອ້ຍ ວັນຈັນນີ້ເບິ່ງດູ ວັນຈັນນີ້ບໍ່ໄດ້ອີກ 1000% ນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ອີກ. ວັນຈັນເປັນມື້ຫໍ່ເຂົ້າຫໍ່ນ້ຳນີ້ ຊິເອົາມາຖ່າຍຄລິບນີ້ ພໍແຮງດອກເຄື່ອງດຽວນີ້ ເວົ້າມາແລ້ວໃຈຂຶ້ນສູນໂລດ.
ເຮົາຄິດວ່າເປັນນຳຮ້ານດຽວພີ່ນ້ອງ ບັດເອົາໄປເອົາມາໂລດ ຮ້ານແປງໂທລະສັບມັນໂລດຢາກເປັນແບບນີ້ເບິດທຸກຮ້ານ. ອັນປີແລ້ວນີ້ກະຊ່ວງນີ້ແຫຼະ ໂທລະສັບເຮົາຕາຍກະເອົາໄປສ້ອມນະກະ ເຄື່ອງນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຄື່ອງເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ. ນັດມື້ນັ້ນມື້ນີ້ເປັນທິດສອງທິດຍັງບໍ່ໄດ້. <coughs> ຄອງແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຄອງໃຊ້ແລ້ວແມ່ນບໍ່ ໂທລະສັບມັນຈຳເປັນຕ້ອງໃຊ້ພີ່ນ້ອງ ແຮ່ງດີເຮົາແຮ່ງກະຕິກຖ່າຍຄລິບແບບຊີ້ ແຮ່ງກະຂາດກະບໍ່ໄດ້. ພັນຕົວນ້ອຍຕົວໃຫຍ່ ຕົວນ້ອຍຕົວໃຫຍ່ ເລື່ອນລະເລື່ອນ ເລື່ອນລະເລື່ອນ ມື້ນັ້ນລະມື້ນີ້ ມື້ນີ້ລະມື້ນັ້ນ. ຄິດວ່າເປັນນຳຮ້ານດຽວ ເປັນນຳຮ້ານນັ້ນ ບັດມາອີກ ບັດນີ້ປ່ຽນວ່າຮ້ານນີ້ ຮ້ານນີ້ກໍຄືເກົ່າ. ຟັງເບິ່ງນີ້ວັນຈັນ ມື້ນີ້ຫາກໍວັນສຸກ ເສົາ ອາທິດ ຈັນ ໃຈຂາດນະເຮົານະ ພໍດີທິດໜຶ່ງລະ. ເຮົາກໍຊິອັນຖ່າຍຄລິບ ແລ້ວກໍຊິຄ່ອຍລົງຊ່ອງນັ້ນນຳພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນລົງໄດ້ຢູ່ ແຕ່ເຮົາອີ່ຕົນໂທລະສັບເຄື່ອງນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງຈິຕັ້ງຕໍ່ຖ່າຍຄລິບລົງຄລິບທັງສອງຊ່ອງເນາະ ເຮົາກໍຊິບາມື້ລົງແດ່ຊ່ອງນັ້ນກະ ມັນໃຊ້ງານໜັກຫຼາຍ ໂຕນີ້ກໍຕາຍອີກ ກໍຊິບໍ່ໄຫວອີກຊະແລ້ວ. ພິນພັດມາ ບາດນີ້ໂທລະສັບພັດຕາຍ ຊິເຮັດແນວໃດບາດນີ້? <coughs> ຄັກພີ່ນ້ອງ ເວົ້າມາແລ້ວກໍເຊັງໂລດ. ບຸນມີພັດກຳບັງອັນນີ້ແລ້ວເພິ່ນວ່າ ເຮົາ 1000% ໂລດ ວັນຈັນນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ນີ້ ເຮົາກາຣັນຕີໃຫ້ໂລດນີ້. ຄັນໄດ້ກໍສາທຸ ຫາກທາງທີ່ບໍ່ໄດ້ນະ ເປີເຊັນນະບໍ່ໄດ້ນະຫຼາຍກວ່າ. ເຮົາກໍຄິດແນວນີ້ແຫຼະນີ້ ເຮົາວ່າອັນເພິ່ນນັດວັນເສົາວັນທິດນີ້ບໍ່ໄດ້ແທ້ໆ ບາດນີ້ບໍ່ໄດ້ ເຮົາຄິດໄວ້ແລ້ວວ່າບໍ່ໄດ້ ນີ້ບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີ ແມ່ນຄວາມເຮົາອີ່ຫຼີ. ວັນຈັນອີກນີ້ບໍ່ໄດ້ ຄັນໄດ້ກໍດີພີ່ນ້ອງ ຫາກເຮົາຄາດຄະເນນີ້ປະມານເດືອນໄປ ປະມານເດືອນໜຶ່ງ ເດືອນໜຶ່ງໂລດນີ້. ເຮົາໂທນີ້ບໍ່ຮັບ ເຮົາໂທນີ້ບໍ່ຮັບໄດ໋ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ຄຳຕອບໃຫ້ເຮົາ. ບາດນີ້ບ່າວຈ້ອຍໄປວຽກໃນເມືອງເນາະ ໄປປາກຊ່ອງຫັ້ນແຫຼະ ເລີຍໃຫ້ບ່າວຈ້ອຍນະແວະໄປຖາມ. ເຮົາກໍຄັນໄດ້ເຂົ້າເອງ ເຮົາກໍຊິໄປຖາມ ກໍຄືວ່າແຫຼະ ຄັນເຮົາບໍ່ສົນໃຈ ຄັນເຮົາເສີຍນີ້ແຮງກະເຕັກ ເຂົາເຈົ້າແຮ່ງບໍ່ສ້ອມໃຫ້. ຄັນຊິເອົາຄືນມາ ພັດໂທລະສັບພັດມ້າງເບິດແຫຼະ ຊິເອົາຄືນມາແນວໃດ? ເຂົ້າຮ້ານແລ້ວກໍຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ຖ້າໄດ້ລໍຫັ້ນແຫຼະ ເອົາມາກໍແປງບໍ່ເປັນຄືເກົ່າ ເຂົາກໍຊິຄິດວ່າແນວນັ້ນແຫຼະ.
ປ່ຽນໜ້າຈໍພີ່ນ້ອງ ໜ້າຈໍມັນແຕກ ມັນໃຊ້ງານບໍ່ຢາກໄດ້ແລ້ວ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ຢາກຖ້າໃຫ້ມັນຕາຍ ມັນສຳຜັດບໍ່ຢາກໄດ້ແລ້ວ ສຳຜັດກໍຍາກ ກົດອອກ ກົດອອກກໍຍາກ ໄປສ້ອມຄືນ. ໄປຫັ້ນກ່ອນນະ ກໍວ່າສັ່ງຈໍມາ ໄປແລ້ວ ເພາະວ່າສັ່ງຈໍມາ ໄປຖາມ ທິດໜຶ່ງໄປຖາມ ເຮົາສົ່ງເຄື່ອງໄປໄທ ເພາະວ່າ ເວົ້າປ້ອນແປ້ນ. ອັນນີ້ຈັກຊິແນວໃດແລ້ວນີ້ ວ່າສັ່ງຈໍມາ ວ່າສັ່ງຈໍມາວັນສຸກວັນເສົາມັນມາຮອດ ວັນສຸກວ່າ ເພິ່ນວ່າວັນສຸກ ມື້ນີ້ຮອດມື້ນີ້ກໍໄປຖາມນີ້ ບໍ່ໄດ້ອີກແລ້ວ ຝົນກໍມາພໍຝົນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຟ້າລົງຝົນຕົກ ເຊັງກັບຮ້ານສ້ອມໂທລະສັບນັ້ນແຫຼະ. ຂຶ້ນໄປອັດປະຕູເຮືອນກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິອັບຄລິບກ່ອນເດີຈ້າ. ສ່ຳກັບເລື່ອງໄປສອນເນາະພີ່ນ້ອງ ງຽບປິດ ສົງໄສຊິບໍ່ໄດ້ແລ້ວແຫຼະ. ປານນັ້ນເວົ້າຄືວ່າຢາກໄດ້ໜັກໜາ ບໍ່ໄດ້ພັດງຽບໄປເລີຍ ບັດໃຫ້ຄຳຕອບວ່າໄປພັດບໍ່ວ່າແນວໃດເລີຍ ງົງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເກີດຫຍັງຂຶ້ນກໍບໍ່ຮູ້ເລີຍ ບໍ່ໃຫ້ຄຳຕອບເລີຍ ວ່າຊິໂທມາບອກ ຖ້າປານນີ້ງຽບເລີຍ ຕົ້ມກັນຄັກ ລາວຕົ້ມລາວພີ່ນ້ອງ. ທາງໂຮງຮຽນກໍບໍ່ໄດ້ວ່າແນວໃດ ເຮົາກໍໄປຖາມເລີຍ ຂອງວ່າຊິໂທມາບອກເດີ ວ່າຊິໂທມາບອກອີກເທື່ອໜຶ່ງວ່າ ຜູ້ອຳນວຍການຫັ້ນແຫຼະເວົ້າ ແລ້ວກໍງຽບເລີຍ ເທົ່າປານນີ້ ເຮົາກໍຖ້າເປັນຈັກທິດລະບຸ ມັນ 2 ທິດລະບໍ ສອງສາມທິດລະ ກໍງຽບເລີຍ ງຽບແລ້ວກໍງຽບພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຟັງຕໍ່ໄປ ບໍ່ໄດ້ປີນີ້ກໍປີໜ້າ. ອ້າຍເພິ່ນກໍຈົນຝາກເງິນມາຊ່ອຍຄ່ານ້ຳມັນບໍ <laughs> ແຕ່ກໍບາບ ຂໍໂທດເດີອ້າຍ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຕົ້ມເຈົ້າເດີ ເຂົາກໍຕົວະເຮົາມາ ຈັກຊິວ່າແນວໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ຟັງໄປເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ ວ່າມັນໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ ກະຢ່າງບໍ່ໄດ້ ຄັນບໍ່ໄດ້ປີນີ້ກໍປີໜ້ານະ ເຂົາຮັບຢູ່ດອກ ເພາະວ່າຢ້ານກອກເອກະສານບໍ່ທັນນະ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າສົ່ງມາແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າສົ່ງລົງແລ້ວຊຸດໜຶ່ງ ຫຼືວ່າແນວໃດກໍຟັງໄປເລື້ອຍໆ ທາງຂັ້ນເທິງເພິ່ນຍັງຄົ້ນຄວ້າຢູ່ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງ ຍັງຄົ້ນຄວ້າຢູ່. ມີແຕ່ເລື່ອງພໍດີກະເທີນເນາະ ໂທລະສັບພໍດີກະເທີນ ເລື່ອງໄປສອນກໍພໍດີກະເທີນ ຊິວ່າແນວໃດກໍບໍ່ວ່າ ອາຍະອາຍາງຢູ່ ຖ້າແລະຖ້າ ເຮົາກໍຖ້າຄຳຕອບຄືກັນພີ່ນ້ອງ ວ່າມື້ໃດຊິໄດ້ໄປ ກໍງຽບປິດປີເລີຍ.
ฝนก็ตกบาดนี้พี่น้อง อีแม่ถืกต้ม อีแม่ถืกต้มแล้ว ຮັບປາກວ່າຊິໄປສອນໃຫ້ ແລ້ວພັດບໍ່ໂທມາເລີຍ. ຄອງມື້ຄອງວັນຢູ່ ຄອງມື້ຄອງວັນຢູ່. ເຂົາກະເສີຍ ໂຮງຮຽນກະເສີຍ ບໍ່ເຫັນວ່າແນວໃດ. ອີແມ່ຂ້ອຍຖ້າຢູ່ຄູ່ມື້ ອີແມ່ຂ້ອຍຖ້າຢູ່ຄູ່ມື້. ຟັງໄປເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນບໍ່ເຫັນວ່າແນວໃດກໍຄືວ່າງຽບໄປເລີຍແຫຼະ ຄັນບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາຊິໂທມາຫຼືບໍ່. ຝົນຕົກລະ ຝົນຕົກລະ ຝົນຕົກລະ. ໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຊ່ວງນີ້ກະຊິຮອດຍາມຫໍ່ເຂົ້າແລ້ວ ຮອດເປັນງານແລ້ວ ພັດໂທລະສັບພັດມາເຊັດບັກກອງດອງເຂົ້າຮ້ານ ບາດນີ້ ໂອ້ຍ ຊິທັນຖ່າຍຄລິບບາດນີ້ ເຊັງໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ. ວັນຈັນກໍເປັນຕອນແລງ ກໍຈົນແລ້ວວຽກແລ້ວງານເບິດແລ້ວເນາະ. ເຮົາກໍຊິເຮັດໄດ້ວ່າ ເຮົາກໍຊິເອົາໜ່ວຍດຽວນີ້ຕັ້ງຕໍ່ຖ່າຍບໍ່ລົງພີ່ນ້ອງ ມາທະຍອຍລົງຕາມຫຼັງເອົາບໍ ແບບຊີ້ເນາະ ແບບຊັ້ນແລ້ວມັນຈະຊິໄດ້. ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍສາຍຍາວ.